สวัสดีครับ กลับมาเกาะติดข่าวสารความเคลื่อนไหวล่าสุดของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องจ่ายเงินให้กับสปอร์ติ้งอีก หนึ่ง ล้านยูโรนะครับ ในเงื่อนไขสัญญาการซื้อตัวบรูโน่ แต่ตอนนั้นก็มี add-on ค่อนข้างจะเยอะทีเดียวนะครับบรูโน่ย้ายมาอยู่กับเราตั้งแต่เดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบ ครับ โดยใน add-on ที่มีการเซ็นสัญญากันนะครับ ห้า ล้านยูโรดีก็คือจะได้ต่อเมื่อบรูโน่ลงเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ยี่สิบห้า เกม โอ้ซึ่งก็เกิดขึ้นตั้งแต่เดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบ และอีก ห้า ล้านยูโรครับ ตอนที่แมนยูไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก สาม ล้านยูโรอีกครั้งแรกนะครับ เกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วก็อีกปีละ หนึ่ง ล้านยูโรครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง แล้วล่าสุดครับ สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ ก็ได้อีก หนึ่ง ล้านยูโรตรงนี้แล้วนะครับ เท่ากับว่าตอนนี้ add-on ของทางด้านสปอร์ติ้งเขาได้เงินจากแมนยูไปแล้ว สิบ ล้านยูโร เหลืออีก สิบห้า ล้านยูโรครับ เขาจะได้ก็ต่อเมื่อบรูโน่พาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก หรือไม่ก็สามารถที่จะคว้ารางวัลบัลลงดอร์ได้ครับ ตัวนี้นี่แฟนผีอยากจ่ายเหลือเกินนะครับ สิบห้า ล้านยูโรตรงนี้นี่อยากจ่ายให้กับทางด้านสปอร์ติ้งมากๆครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับการที่บรูโน่สามารถจะพาทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าแชมป์แชมเปี้ยนลีกได้ครับ ท่านชีคยัสซิมนะครับว่าที่เจ้าของสโมสรทีมคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ วางแผนเอาไว้แล้วนะครับว่าถ้าหากท่านสามารถจะเทคโอเวอร์สโมสรได้สำเร็จแล้วก็ท่านจะมีการเคลียร์กฎครับแหมไม่ใช้แล้วกฎของโรนัลโดครับ ท่านชีคยัสซิมนี่ตอนนี้ก็กำลังสู้กับฝั่งของทางด้านเซอร์จิมนะครับแล้วก็นักลงทุนรายย่อยคนอื่นๆ ในการที่จะเข้ามามีส่วนบริหารสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แล้วถ้าหากท่านสามารถจะเทคโอเวอร์สโมสรได้จริงๆนะครับ ท่านก็พร้อมที่จะยกเลิกกฎโรนัลโดครับ ตอนนั้นที่โรนัลโดย้ายมาอยู่กับเราดีรับค่าเหนื่อยสูงถึงสัปดาห์ละ สี่แสนแปดหมื่น ปอนด์นะครับ แล้วก็มีปัญหามากมายนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการไม่ลงรอยกับทางด้านเอริกเทนฮาก แล้วโรนัลโดก็ออกจากทีมไป หลังจากนั้นก็มีรายงานข่าวนะครับว่าเอริกเทนฮากนี่ได้มีการแจ้งนะครับว่านักเตะที่จะมีการต่อสัญญากับแมนยูหรือจะเข้ามาอยู่กับแมนยูนี่ควรจะได้รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับ ไม่ควรที่จะได้รับมากกว่านั้น แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ทีมทอล์กรายงานข่าวว่าท่านชีคนี่จะยกเลิกกฎดังกล่าวครับ บอกว่ามันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ถ้าหากคุณต้องการอยากจะไปเซ็นสัญญากับนักเตะซุปเปอร์สตาร์ระดับโลก สองแสน ปอนด์นี่มันไม่มีใครเอาหรอกนะครับ เพราะฉะนั้นท่านชีคจะยกเลิกตรงนี้ครับ แล้วก็อัพค่าใช้จ่ายนะครับ อัพค่าเหนื่อยให้กับนักเตะไปเลยครับ แหมก็แหงดินะครับ จะไปเอานักเตะระดับซุปเปอร์สตาร์อย่างน้อยๆนี่มันก็ต้องระดับเท่าไหร่ล่ะครับ สามแสนห้าหมื่น สี่แสน ปอนด์ต่อสัปดาห์อัพทั้งนั้นครับ เพราะฉะนั้นท่านชี้บอกนะครับว่ากฎโรนัลโดนี่ไม่ได้อยู่ในสายตาของท่านครับ ยังไงก็ยกเลิกอยู่แล้ว ถ้าหากแมนยูต้องการอยากจะประสบความสำเร็จใช้กฎตรงนี้ไม่ได้ครับ แอนโทนีนี่มีปัญหาอาการบาดเจ็บนะครับไม่สามารถจะลงช่วยทีมได้อีกแล้วในฤดูกาลนี้ครับก็ไปรอลุ้นนู่นแหละครับ เร็วสุดก็น่าจะเป็นในช่วงเดือนกรกฎาคม เอาทีนี้เรายังมีเกมสำคัญรออยู่นะครับก็คือรอบชิงชนะเลิศศึก เอฟ เอ ครับพบกับทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ เราจะมีการวางแผนยังไงล่ะจัดทีมยังไงบ้างครับเมื่อไม่มีทางด้านแอนโทนีครับถึงแม้ว่าฟอร์มจะดีบ้างไม่ดีบ้างดีแต่ว่าคือเวลาที่เขาฟิต เอริกเทนฮากก็จะส่งเขาออกสตาร์ทเป็นตัวจริงตลอดอยู่แล้วนะครับเอางั้นถ้าไม่มีแอนโทนีเนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบนะครับเกมรุกเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนได้สามแบบครับแบบที่หนึ่งเลยก็คือให้เจดอนซานโชเนี่ยไปแทนทางด้านแอนโทนีตรงๆเลยแล้วกันนะครับแล้วก็มาคัสแรชฟอร์ดยืนฝั่งซ้ายเหมือนเดิมหน้าเป้าเป็นทางด้านอองโทนี่มาร์เซียลครับ แผนที่สองครับเอาทางด้านมาคัสแรชฟอร์ดไปเล่นเป็นหน้าเป้าแทนที่ของหนูหมากนะครับแล้วก็เอาการาโชมายืนฝั่งซ้ายเจดอนซานโชยืนฝั่งขวาเหมือนเดิมครับ และปิดท้ายด้วยแผนสุดท้ายนะครับโยกมาคัสแรชฟอร์ดมายืนด้านขวาการาโชยืนซ้ายครับแล้วก็อองโทนี่มาร์เซียลเล่นเป็นหน้าเป้า แผนสามนี่ไม่ค่อยจะเห็นด้วยสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามาคัสแรชฟอร์ดไปโยกฝั่งขวานี่มันก็จะเสียของนะนะครับยืนฝั่งซ้ายนี่จะเห็นว่าสามารถที่จะลากตัดเข้ามายิงได้หลายลูกเหลือเกินนะครับ งั้นแผนสามนี่ไม่น่ามีความเป็นไปได้นะครับเดี๋ยวดูครับว่าแผนหนึ่งกับแผนสองนี่เอริกเทนฮากจะใช้ยังไงหรือจะเปลี่ยนหรือเปล่าจะดันบูโน่มายืนฝั่งขวาเลยหรือเปล่าครับ แมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์ครับบอกว่าแมนยูนี่ไม่โง่นะครับเราไม่ได้งี่เง่าถึงขนาดจะไปจ่ายค่าตัวสูงๆให้กับทางด้านเชลซีในการที่จะไปดึงเมสันเมาท์เข้าสู่ทีม ถึงแม้ว่าตอนนี้นี่จะกลายมาเป็นนักเตะที่มีความเป็นไปได้ที่จะย้ายย้ายมาอยู่กับเรานะครับหลังจากจบฤดูกาลนี้จริงๆแล้วก็อยากได้เดแคนไรส์นะครับแต่ว่าล่าสุดเดแคนไรส์นี่ต้องการอยากจะย้ายไปอยู่กับอาร์เซนอลมากกว่าครับ ตอนนี้ดีกระแสก็พุ่งไปที่เมสันเมาท์เชลซีก็กล่าวว่าจะอาศัยความได้เปรียบตัวนี้แหละครับว่าแมนยูอยากได้ ก็จะอัพราคาของเมสันเมาท์ขึ้นไปอย่าลืมนะครับว่าเมสันเมาท์นี่เหลือสัญญาอยู่กับทีมจนกระทั่งถึงสิ้นสุดฤดูกาลหน้าเท่านั้นเองแล้วเชลซีก็ต้องขายนักเตะออกจากทีมด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็เสี่ยงเหลือเกินครับกับกฎ Financial Fair Play แล้วก็ในซัมเมอร์นี้พวกเขาก็จะไปซื้อนักเตะคนอื่นเข้าสู่ทีมด้วยก็ต้องขายนักเตะออกไปเยอะทีเดียวครับเมสันเมาท์เป็นหนึ่งในนั้นนะครับเมาท์นี่ก็สนิทกันกับทางด้านเดแคนไรส์นะครับตอนแรกก็นึกว่าเราจะได้ทั้งเดแคนไรส์ทั้งเมสันเมาท์แต่ว่าไม่ใช่ละเดแคนไรส์ไปอยู่กับอาร์เซนอลอาร์เซนอลถ้าได้เดแคนไรส์ก็ไม่เอาเมสันเมาท์นะครับถึงแม้ว่าเขาก็เคยมีข่าวกับเมาท์ด้วยได้ไรส์คนเดียวก็น่าจะเพียงพอแล้ว แมนยูพร้อมที่จะจ่ายราคาค่าตัวของเมสันเมาท์ maximum นะครับตามรายงานข่าวบอกว่าไม่เกินหกสิบล้านปอนด์โอ้ยหกสิบก็ยังเยอะนะครับสักห้าสิบห้านี่ก็พอแล้วมั้งเพราะฉะนั้นถ้าหากเชลซีจะอัพราคาค่าตัวขึ้นไปอยู่ที่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ นี่แมนยูไม่เอานะครับ ทางด้านเป๊ปผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับได้บอกว่าผมมีแผนแล้ว เวลาที่ลงพบกับทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและอินเตอร์มิลานในรอบชิงชนะเลิศ หลังจากที่พาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับเขาจะต้องพาทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้เจอกับแมนยูครับสัปดาห์หน้านะครับวันที่สามมิถุนายนรอบชิงชนะเลิศศึก เอฟ เอ ครับแล้วหลังจากนั้นครับก็ต้องบินไปที่อิสตันบูลครับไปเล่นรอบชิงชนะเลิศแชมเปี้ยนลีกพบกับทางด้านอินเตอร์มิลาน โดยเขาบอกนะครับว่าหลังจากเห็นเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดีเอาชนะเชลซีไปได้สี่ประตูต่อหนึ่งค่อนข้างจะน่าประทับใจทีเดียวแต่ว่ายังไงก็ตามนะครับเขาก็จะระมัดระวังครับแล้วเขาก็ต้องเตรียมแผนให้ดี หาวิธีการที่ดีที่สุดที่ทำให้ทีมสามารถที่จะเก็บชัยชนะได้และตอนนี้ผมก็มีแผนแล้วเกมที่พบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็อินเตอร์คุณจะต้องมีการเตรียมแผนที่แตกต่างออกไปและผมก็ต้องมาดูว่าผมมีนักเตะที่จะสามารถใช้งานมากน้อยขนาดไหนต้องดูว่าพวกเขามีความฟิตเท่าไหร่ ผมเห็นเกมที่ทางด้านแมนยูเจอกับเชลซีและผมก็เริ่มคิดว่าเฮ้ยพวกเขาทำอะไรเนี่ยผมจะต้องมีการเตรียมตัวในเกมดังกล่าว ไม่นึกไม่ฝันครับว่าลูกทีมของเอริกเทนฮากนี่จะดุขนาดนั้นนะครับถล่มทางด้านเชลซีแบบเละเป็นโจ๊กเลยนะครับแต่ว่าเราก็ต้องต้องระวังดีๆนะครับเอาตรงๆนี่คือเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ตอนนี้เราก็ยังเป็นรองอยู่หน่อยๆนะครับ ขุมกำลังของแมนเชสเตอร์ซิตี้นี่ค่อนข้างจะครบเครื่องนะไม่ได้ไม่ได้พูดตัดทอนกำลังใจนะครับแต่ว่าคือตอนนี้นี่ถ้าดูจากขุมกำลังนี่แมนเชสเตอร์ซิตี้เขาไม่มีปัญหานักเตะมีการบาดเจ็บเลยแต่ของเรานี่โหเจ็บหลายคนทั้งนั้นแหละครับตัวหลักๆด้วยกันทั้งนั้นด้วย ทางด้านเป๊ปนี่เขาวางแผนไว้แล้วนะครับเดี๋ยวต้องมาดูว่าเอริกเทนฮากนี่จะมีแผนอะไรครับมาแก้เกมของทางด้านเป๊ป ริวัลโดนะครับอดีตนักเตะทีมชาติบราซิลนี่ได้ออกมาแนะนำเนย์มาร์ครับว่าควรจะย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด บอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่กำลังทำผลงานได้ดีขึ้นภายใต้การคุมทีมของเอริกเทนฮากทีมได้ไปเล่นในศึกแชมเปี้ยนลีกคว้าแชมป์ลีกครับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วยังคงมีโอกาสที่จะคว้าแชมป์ เอฟ เอ ครับ โครงสร้างของสโมสรดีขึ้นแล้วก็เขาพวกเขาพร้อมแล้วนะครับยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าหากมีเนย์มาร์เข้าไปอยู่กับทีมด้วย การได้ลงเล่นในลีกที่ดีที่สุดกับสโมสรที่เป็นตำนานเนี่ยผมว่ามันเป็นสิ่งที่เหมาะมากๆกับทางด้านเนย์มาร์เขาต้องการที่อยากจะหาความท้าทายใหม่ๆ ตอนนั้นในปี สองพันสิบเจ็ด ผมไม่คิดว่าเนย์มาร์ตัดสินใจถูกต้องนะที่ย้ายจากบาร์เซโลนาไปอยู่ที่ฝรั่งเศสแต่โอเคละผมก็เข้าใจในเหตุผลของเขาแต่ตอนนี้ผมมีความมั่นใจเขาควรที่จะย้ายไปเล่นที่พรีเมียร์ลีกไปอยู่กับทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมันจะเป็นสิ่งที่พิเศษสุดๆสำหรับเขา แหมออกมาสนับสนุนให้เนย์มาร์ย้ายมาอยู่กับเรานะครับแต่ว่าหลายๆคนนี่ก็ออกมาเตือนแมนยูเหมือนกันว่าอย่าไปเอาทางด้านเนย์มาร์ครับเอามาหรือไม่มาก็คงต้องขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเจ้าของสโมสรทีมคนใหม่นั่นแหละครับว่าจะเอาหรือเปล่าครับ แล้วกลับพบกับ Inside Man United ได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ